วัสดีค่ะ นี่ก็ได้อะไรมาวันนี้ วันนี้เราไปสองห้างเหมือนเดิม ได้อันนี้มาไม่แพงด้วยเขาเรียกมะเขือเทศ องุ่น องุ่นแดง องุ่นแดงนี่เท่าไหร่52 บาท เห็ด10 บาท ได้ส้มมาอีกแล้วเหมือนเดิมส้ม เกรซชอบกินส้มก็เลยไปซื้อส้มมา ได้กล้วยฉาบ ได้ขนมปังที่กินตอนเช้า กับกาแฟ อาชิ้นละ50 บาท ได้นม ได้ช็อกโกแลต ได้ดอกกุหลาบ ได้น้ำปลา วันนี้เราได้ข้าวโพด ข้าวโพดหวาน สีดำ สีข้าวกำกับสีเหลืองเนาะข้าวโพดหวาน แตงกวา แตงกวา25 บาท แตงกวานี่เท่าไหร่เนี่ย ครึ่งกิโล25 บาท เราได้หมูสันคอมา หมูสันคอทั้งหมด 279 บาท หั่นเป็นเพื่อทำสเต็กหมู และก็ส้ม เราได้ปลาดุกเป็นหั่นชิ้นมา เราได้ช็อกโกแลตเราได้อันนี้ ได้หมูหั่นชิ้นมาแล้วนี่หมูเขาเรียกว่าหมูเศษหมูจะตากแดดเดียว อันนี้ 20 บาท หอมหอมใหญ่ถูกมาก หอมใหญ่ถูกมาก อันนี้เขาเรียกว่าแครอท ได้แครอทมาไม่แพง ได้เหล้าเฟสได้เหล้ามา เดี๋ยวตกแตกอันนี้ได้ชา ได้ผงซักฟอก ได้โค้ก ได้เบียร์มาสองป๋อง ได้อันนี้สตรอเบอรี่ เราได้สตรอเบอรี่มาแล้วก็น้ำยาล้างห้องน้ำ แล้วก็ได้โยเกิร์ต ได้สลัดแก้ว โอเคเราหมดแค่นี้ค่ะ เราได้ลูกกลิ้งด้วยก็วันนี้ก็ซื้อของได้เยอะมาก ก็พิเศษเราได้อะไรรู้ไหมเศษหมู เศษเขาเรียกว่าเศษหมูเนาะ หมูที่เขาตัดเศษออกมาเป็นอันนี้เราซื้อมา1 กิโล1 กิโลละ110 บาทก็ตกเป็นกิโลละ110 บาท เราได้1 กิโลครึ่ง100 กว่าบาท นี่ค่ะ พิเศษวันนี้ได้เศษเนื้อเราจะทำเด็ดเดียวค่ะ เด็ดเดียวหมูเนาะสำหรับคลิปนี้แค่นี้ค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสวัสดีจ้า
Und heute auch wird ein Bericht.